เรื่องการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นดังนี้ คือหลังจากพระเยซูถูกตรึงกางเขนและสิ้นพระชนม์ในวันศุกร์นั้น พระศพของพระองค์ได้รับการชโลมไว้เป็นเบื้องต้นโดยโยเซฟแห่งอาริมาเธียและนิโคเดมัส พระศพถูกบรรจุในอุโมงค์และมีหินปิดปากอุโมงค์เอาไว้ แต่เมื่อถึงวันเสาร์ ซึ่งถือว่าเป็นวันสะบาโต มีข้อห้ามในการทำงานทุกสิ่ง สตรีที่ติดตามพระเยซูจึงต้องรอจนถึงเช้าวันอาทิตย์ เพื่อจะมาชโลมพระศพเพิ่มเติม เมื่อมารีชาวมักดาลา ซโลเม และสตรีคนอื่นๆ มาถึงอุโมงค์ฝังศพ พวกนางพบว่าหินที่ปิดปากอุโมงค์ถูกกลิ้งออกไปแล้ว และไม่มีพระศพอยู่ในอุโมงค์นั้น แต่ได้ปรากฏทูตสวรรค์ของพระเจ้า แจ้งข่าวแก่พวกนางว่า พระเยซูทรงเป็นขึ้นจากความตายแล้ว พวกผู้หญิงจึงรีบไปแจ้งแก่สาวกคนอื่นๆ และนี่คือเรื่องราวในเช้าวันอาทิตย์นั้น พี่ๆ ศพอาจารย์หายไปไหน
พี่เปโตร นี่มัน เหลือเพียงผ้าคลุมศพถูกพับไว้อย่างเรียบร้อย
เฮ้อ น้องยอน ไม่มีร่องรอยว่าศพของพระอาจารย์ถูกขโมย นี่มันหมายความว่ายังไง
ศพอาจารย์หายไปไหนนะ ทุกอย่างดูเรียบร้อย ราวกับไม่มีการรื้อค้น ดูสิ ผ้าพันศพพับไว้อย่างดี หรืออาจารย์จะฟื้นขึ้นมาจริงๆเหรอพี่เปโตร
อืม เป็นไปได้เหรือนี่ พี่ว่าพวกเราไปบอกเรื่องนี้กับพี่น้องของเรากันเถอะ
นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ ใครกันช่างย่ำยีพระศพอาจารย์ของเราได้ถึงเพียงนี้
มาลี เราควรนำเรื่องนี้ไปแจ้งแก่พี่น้องที่เหลือ ไปกันเถิด
<sighs> อาจารย์ของฉันไม่เคยทำร้ายใครเลย แต่ใครกัน ช่างใจร้ายใจดำ ทำกับอาจารย์ได้ถึงเพียงนี้
หญิงเอ๋ย ทำไมถึงร้องไห้
เพราะเขานำอาจารย์และองค์พระผู้เป็นเจ้าของดิฉันไป แล้วดิฉันไม่รู้ว่าเขาเอาพระองค์ไปไว้ที่ไหน
หญิงเอ๋ย หันไปดูทางนั้นสิ
หญิงเอ๋ย ทำไมจึงร้องไห้ เจ้าตามหาใคร
นายเจ้าขา ถ้าท่านเป็นผู้เอาพระองค์ไป ขอบอกข้าด้วยเถิดว่า ท่านได้เอาพระองค์ไปไว้ที่ไหน ข้าจะไปนำพระองค์กลับมา
มารี
พระอาจารย์ พระอาจารย์ของข้า
อย่าเพิ่งแตะต้องเรา เพราะเรายังไม่ได้ขึ้นไปเฝ้าพระบิดา แต่จงไปบอกพี่น้องของเราเถิด ว่าเราจะขึ้นไปหาพระบิดาของเรา และพระบิดาของพวกเขา พระเจ้าของเรา และพระเจ้าของพวกเขา
ได้เจ้าค่ะ ได้เจ้าค่ะพระอาจารย์ เราได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว พระองค์ทรงเป็นขึ้นจากความตายแล้ว พี่พี่จ๋า อาจารย์เป็นขึ้นมาแล้ว หลังจากมารีพบพระเยซูและบอกข่าวแก่สาวก พระองค์ทรงปรากฏแก่พวกเขาหลายครั้ง ทรงปรากฏต่อสาวกอีกครั้งในห้องที่ปิดประตูอยู่ เมื่อสาวกเห็นพระองค์ พวกเขาต่างอัศจรรย์ใจและยินดี แต่ในวันนั้นยังขาดสาวกอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ด้วย และเขายังไม่เชื่อจนกระทั่งผ่านไปอีกแปดวัน
อ้าว ชาโลม มารี สโลเม คุณแม่อันนาครับ
ชาโลมพี่โทมัส
พี่โทมัสจะไปไหนคะ
นั่นสิ โทมัสจะไปไหน
อ๋อ เออนัดกับพี่น้องเอาไว้น่ะ ที่บ้านของมาระโกนะครับ
อุ๊ย ดีจังเลย เดี๋ยวพวกเราก็จะไปที่นั่นเหมือนกัน บางทีพี่อาจจะได้พบกับพระอาจารย์ก็ได้นะ
ดีดีดีเลยค่ะ
อืม นี่น้องๆและคุณแม่ยังเชื่อเรื่องพระอาจารย์ฟื้นขึ้นมาอยู่อีกหรือครับ
พี่โทมัส ฉันเห็นกับตาตัวเอง จารย์เรียกชื่อฉันด้วย ที่หน้าอุโมงค์นั้นจริงๆ
ใช่ใช่น้องมาลีพบพระอาจารย์ก่อน จากนั้นพวกฉันก็พบพระอาจารย์ระหว่างตอนเดินทางกลับด้วยนะ
ใช่ ๆ เราเจอกันจริง ๆ
โอ้สโลเม คุณแม่ ตอนนั้นพวกท่านอาจจะตาฝาดก็ได้ เพราะว่าพวกท่านเสียใจมาก แล้วก็ยังอ่อนแออยู่มั้ง
โทมัส เราไม่ได้ตาฝาดเลย พอถึงตอนเย็นวันนั้นนะ อาจารย์มาปรากฏต่อหน้าพวกเราทั้งหมดนี้จริงๆ และอาจารย์ยังทานอาหารกับพวกเราเลยนะ
เราได้ยินเสียงพระองค์เรียกชื่อเรา ไม่ใช่ความฝัน แต่มันเป็นความจริง
เฮ้ย เอาละข้าเข้าใจละ แต่ยังไงก็ตามนะ จงหักห้ามใจเถิด ก่อนที่พวกท่านจะกลายเป็นผู้หมิ่นประมาทพระเจ้าเสียเอง ข้าต้องไปแล้วล่ะ ชาโลม
อ้าว ชาโลม โทมัส เข้ามาคุยด้วยกันสิ
อ้าว
เอ้าชาโลพี่โทมัส
ชาโลมพี่โทมัส มาคุยกันแล้วพี่
เชิญมาคุยด้วยกันพี่
ชาโลม พี่เปโตร ยอน พี่น้องทุกท่าน
วันนี้พี่อยากบอกกับพวกเราทุกคนว่า ช่างน่ายินดีจริงๆ ที่พระอาจารย์เป็นขึ้นมาจากตาย
แทบบ่น่าเชื่ออ้ายเปโตร ตอนแลงวันนั้นพวกเฮาเดินทางไปเอมมาอูสก็พบอาจารย์เหลือเชื่ออีหลี อาจารย์เดินร่วมทางไปกับเฮาตั้งโดน แต่เฮาจำอาจารย์บ่ได้ พอมาฮู้โตอีกทีอาจารย์ก็หักขนมปังและอวยพรเฮา จากนั้นก็หายวับ หายวับ หายวับไปต่อหน้าต่อตา เหลือเชื่ออีหลี
ใช่ ฉันจำได้ติดตาที่ไม้กางเขน เห็นบาดแผลของอาจารย์ด้วย แต่สามวันต่อมาอาจารย์ก็กลับมายืนอยู่ท่ามกลางพวกเรา และตรัสว่าสันติสุขจงมีแก่ท่าน อัศจรรย์จริงๆ
ขออภัยด้วยพี่น้องทั้งหลาย แต่พวกพี่น้องจะแน่ใจได้อย่างไรว่าเป็นอาจารย์ พวกเราอาจจะเผชิญอยู่กับพวกล่อลวง และใช้คาถาอาคมกับพวกเราอยู่ก็เป็นได้
น้องโทมัส พวกเราขอเป็นพยานว่าพระอาจารย์เยซูฟื้นจากความตายจริงๆ มีเนื้อหนังจริงๆ เชื่อพี่เถิด
ใช่ พวกเรารับประทานอาหารกับพระองค์ พระอาจารย์มีเลือดเนื้อเหมือนเดิม
พระอาจารย์หายวับ หายวับได้ด้วยนะ ข้อยเห็นกับตา
โอ้ย ไปกันใหญ่แล้วอ่ะ ข้าเกรงว่าพวกท่านอาจจะถูกหลอกลวงด้วยความหวัง และเชื่อในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้มากกว่า ข้าก็รักคิดถึงพระอาจารย์ไม่น้อยไปกว่าพวกท่าน และอยากให้พระอาจารย์ฟื้นขึ้นมาถ้าเป็นไปได้ แต่จนถึงวันนี้บัดนี้แปดวันแล้ว ทำไมอาจารย์ไม่ปรากฏต่อข้าด้วยเล่า ทำไมข้าจึงเป็นผู้เดียวที่ไม่ได้เห็นอาจารย์ล่ะ และถึงข้าจะได้เห็นอย่างที่พวกท่านเล่ามา แต่ถ้าข้าไม่เห็นรอยตะปูที่พระหัตถ์พระองค์ และเอานิ้วมือจิ้มลงไปในรอยตะปูนั้น ข้าก็ไม่มีวันเชื่อ ทำไมเราไม่อธิษฐานต่อพระเจ้า ให้พ้นจากเรื่องที่ไม่น่าเชื่อถือ และไร้เหตุผลเหล่านี้ไปเสียทีล่ะ สันติสุขจงมีแก่ท่านทั้งหลายเถิด
ອ້າຍເປໂຕ ທຳຈັ່ງໃດດີ ຂ້າຢາກໃຫ້ອ້າຍໂທມັດໄດ້ເຫັນຢ່າງພວກເຮົາເຫຼືອເກີນ
อืม พี่ก็อยากให้เป็นเช่นนั้น และหากพระเจ้าเมตตา เขาคงมีโอกาสนั้น น้องๆอย่าได้กระวนกระวายเลย พวกเรามาอธิษฐานเพื่อเขากันเถิด
พี่โทมัส เราเข้าใจความสงสัยของพี่นะ แต่ว่าเราได้เห็นพระองค์แล้ว และเราเชื่อมั่นในพระคำของพระองค์ เรายังคงเป็นพี่น้องกันและรักกันเหมือนเดิม มาเถอะ มาอธิษฐานร่วมกันกับพี่น้องนะ
สันติสุขจงมีแก่ท่านทั้งหลาย
พระอาจารย์ พระอาจารย์มาแล้ว ดูสิ พี่โทมัส พระองค์อยู่ตรงนี้ตามที่เราได้บอกท่าน
ฮะ พระอาจารย์ ไม่ไม่จริง พระอาจารย์ตายไปแล้วนี่
โทมัส นี่เราเอง เข้ามาเถิด อย่ากลัวเลย เอานิ้วของเจ้ามาสัมผัสมือของเรา เอามือของเจ้ามาวางที่สีข้างของเรา อย่าสงสัยอีกเลย แต่จงเชื่อเถิด มาสิ
ขอบคุณพระเจ้า พระอาจารย์มาแล้ว โทมัส ไปหาพระอาจารย์สิ น้องจะได้เห็นกับตัวเอง
มาเถิดพี่โทมัส
อาจารย์ของข้า ดูสิ ดูที่รอยแผลนี้ อาจารย์เจ็บไหม จริงเหรอนี่ ใช่แล้ว ใช่จริงๆ อาจารย์ อาจารย์จริงๆด้วย พระเจ้าของข้า พระเจ้าของข้าพระองค์
โทมัส เพราะท่านเห็นเราท่านจึงเชื่อหรือ คนที่ไม่เห็นเราแต่เชื่อก็เป็นสุข
พระอาจารย์ ข้าพระองค์ไม่คิดว่าสิ่งนี้จะเป็นจริง
โทมัส จำได้ไหม เราเคยพูดว่า บุตรมนุษย์จะต้องถูกมอบไว้ในมือของพวกคนบาป และต้องผูกตรึงที่กางเขน และในวันที่สามจะเป็นขึ้นมาใหม่ แต่เราเป็นชีวิต และการเป็นขึ้นจากตาย คนที่วางใจในเราจะมีชีวิตอีก แม้ว่าเขาจะตายไป และทุกคนที่มีชีวิตและวางใจในเราจะไม่ตายเลย สิ่งนี้สำเร็จแล้วโทมัส สำเร็จตามพระดำรัสของพระบิดาทุกประการ
เอเมน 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 พระอาจารย์ สรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์
นั่นพระอาจารย์ พวกเรา พระอาจารย์มาเยี่ยมพวกเราอีกแล้ว ฮาเลลูยา พระองค์เมตตาพวกเรา ดูสิ พี่โทมัสได้พบพระองค์ที่เป็นขึ้นมาแล้ว
ขอบคุณพระเจ้าจริงๆ พระองค์รักพวกเราและไม่เคยลืมพวกเราเลย
จริงด้วยจริงจริง
พี่น้อง พวกเราได้เป็นพยานในวันนี้กันทุกคนคือ พระองค์เป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์อยู่
เพลงหายไปไหน เอาบทพูดหายบทไปไหน บทไปไหน บทหาย
พระอาจารย์ของเราคือพระเจ้า คือพระเมษโปดกของพระเจ้า ผู้ทรงรับบาปของโลกไป
พระเยซูทรงเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้ นอกจากจะมาทางพระองค์ อาเมน
และเราจะไม่สงสัยอีกต่อไปแล้ว อาเมน
พี่น้อง พวกเราจะไม่เงียบอีกต่อไป เราจะประกาศว่าอาจารย์ทรงเป็นขึ้นแล้ว
อาเมน
และนี่แน่ เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค
แสนแสนขึ้นมาได้แล้ว แสนขึ้นมาได้แล้ว แสน
Has held the oceans in his hands? Who has numbered every grain of sand? Kings and nations trembled at his voice. All creation rises to rejoice.
Behold our God, seated on his throne. Come, let us adore him.
Behold our King, nothing can compare. Come, let us adore him.
Has given counsel to the Lord? Who can question any of his words? Who can teach the one who knows all things? Who can fathom Has felt the nails upon his hands, bearing all the guilt of sinful man. God eternal, humble to the grave, Jesus Savior, risen now to reign. Behold our God, seated on his throne. Oh, come let us adore him. Behold our King, nothing can compare. Come let us adore him.
ถ้าเวลาที่เราเล่นเราเล่นแต่ใส่สีทั้งหมดเลยจะได้ไม่เหมือนกัน เอ้ยเอ้ยไม่ไม่ได้ค่ะเราจะมีชุดของเราโทมัสสโลเม มันต้องมีชุดใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่ลืมไป